สำหรับวันนี้นะครับพี่เจี๊ยบเจ๊จะมาร้องเพลงอะไรดีครับ ร้องเพลงอะไรเพลงศรัทธานะ
ดูดง
ทรงผมโดยดีดงโดยดงอย่างเธออ่ะโดยดง
ดูดง ดู
เช็คเช็คเช็คกีตาร์ก่อน
ศรัทธา ดูดง
อย่าไปหมุนแม่ปรับสายอยู่ลูก
ปะ ปะปะ
แม่เพียงเพี้ยนเลยนั่น
เพน แต่เพน
เฮ้ย
แต่เพนแต่เพน
พี่ยังไปหมุนอ่ะเขาเขาปรับกีตาร์
ปะกีตา
อ่า
ปะกีตา ตา ปะกีตา มุน ตะเบมุนตะมุน มุนมุน
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริง ต้องใจ ไม่นานเราคงจะได้สมใจ ทุ่มเทเท่าไร กว่าจะได้มา
ตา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 ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ปรับนี่ก่อน
ปะปะ
ปรับเสียงก่อน
ปะเชียง
อย่าไปหมุนแม่หรอกพี่ ปรับเสียงจริงด้วยมันนี่หมุนเดี๋ยว
ปะเชียง ปะเชียงปะเบมุน ปะดิดิดาปะดิดิดา
เดี๋ยว
ปะดิดิดา
พ่อเล่นพ่อเล่นให้ฟัง
ปะดิดิดิ ปะดิดิดาเป็น
จะบังหมุนเหรอ
บารามุน
ก็อย่าไปหมุนของพ่อ
อ่ะเอาไหม นิ่งๆเดี๋ยวอันนี้ไปปรับเสียงลูกถ้าเราไปหมุนนะเสียงมันก็จะเพี้ยน
ปะเพน
แล้วเราก็จะร้องไม่เพราะ เราก็จะไม่ได้ร้องอัลบั้ม
ปะดิดิดา
โปรเจกต์จะเล่นกีตาร์ใช่ไหมโปรเจกต์เล่นตรงนี้ได้
นี่
ตรงนู้นไม่เล่นตรงนู้นเอาไว้ปรับเสียง
ตรงนี้ ตรง
ใช่หมุนปรับเสียงความตึงของอันนั้นนะ
ตุ้งตุ้ง
ตึงของสายใช่มันต้องตึงให้เหมาะสมทั้งหกสายนะครับ
ดิ ดิดาได้
ใช่ทั้งหกสายเลยถึงจะเล่นนะพี่จี้ก็เล่นดีดตรงนี้เอาแน่
ยาว
ไม่ได้ไม่หมุนไม่ได้นี่ไม่หมุนไม่ได้เราปรับเสียงแล้ว
แบบเชียงแล้ว
ใช่ปรับเสียงแล้วครับเพราะฉะนั้นเราปรับเสียงเสร็จก็มาเล่นตรงนี้เอา ไหมดีทุกมันก็เริ่มเสียงดีแล้ว อืม เสียงมีทั้งหมดกี่เสียงกี่เส้นมีหกเส้นหนึ่ง เนี่ยนับตรงนี้นับตรงนี้
สอง สาม
นับตรงนี้นับตรงนี้ลูก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หก หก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 ไปถึงเจ็ดเนี่ย
หก หกหก
หนึ่งหนึ่งเส้นเล็กสุด สอง สองสาม สี่ห้า หกหกนยานมากเลย อ่าดูก่อน
เอาเอาไปบะเชียงบะบะเชียง บะเออ บะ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 เจบะบะเจบะบะเจบะเจบะ
ว่าเจ๊จะปรับยังไงลูกปรับมันก็เพี้ยนแล้วเนาะ เดี๋ยวพาปรับนะจ๊ะ
บะ บะบะบะเจบะ
ปรับปะเจปรับไม่ได้
บะเจบะไม่ได้
ปะเจปรับไม่ได้เพราะปะเจยังไม่รับรู้เสียงมัน ปรับไป หมุนมันจะขาดหมุนแรงมันจะขาดนะหมุนพอดีพอดี
บะไป
เออพอแล้วปรับเสร็จแล้วไปแล้วทีนี้ โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับเราไปตกลงกันก่อนนะครับตอนนี้นักร้องเขาอยากเล่นกีตาร์เป็นนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บายบายเดี๋ยวเราไปซ้อมมาใหม่นะครับตอนนี้คุยกันยังไม่รู้เรื่องครับบายบาย จุ๊บจุ๊บ